ขอเชิญทีมสุดท้ายครับ ทีมคริสครับ มาในคอนเซปต์ Burn Sexy ร้อนแรงครับ
วันนี้คิดว่าแบบยังไงก็ต้องชนะแล้วนะ สลิงขึ้นเลย สลิงขึ้นได้เลยค่ะ ขึ้นช้าๆขึ้นช้าๆหยุดหยุดหยุดก่อนสลิงหยุดก่อนสลิงหยุดค่ะเกรซไม่ต้องถีบไม่ต้องถีบมันจะเด้ง
ตอนแรกมันโคลงเคงมาก พยายามแบบ ทำให้มันอยู่กับที่อะอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ย
เกรซเอาตัวออกมาข้างหน้าค่ะเอาตัวออกมาข้างหน้าใช่ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องถีบมันเพราะว่าถีบมันแล้วมันจะเด้ง เกรซอยู่เฉยๆสิเอ้า
คือมันไม่ง่ายเลยนะเอาจริงๆไม่ง่าย
สลิงขึ้นเลยค่ะ ขึ้นไปค่ะ จูลี่ดูไว้นะดูไว้นะเวลามันเด้งอ่ะหนูก็ต้องปรับร่างกายนะ
ตายดูยากแฮะเพราะว่าเห็นเกรซขึ้นเป็นคนแรกแล้วก็รู้สึกว่าแบบ หู มันดูควบคุมยากเนาะก็มันดูหมุนดูแบบดูจับไม่ค่อยได้ดูแกว่งเงี้ยค่ะ
ตรงนั้นนะเกรซนะอ่ะเกรซเริ่มถ่ายได้เลยเริ่มถ่ายได้เลยแซ่บเผ็ดร้อนเซ็กซี่อย่าเงยหน้ามากเกินไป
ปากนี่สวยนะอย่างนี้นะชอบมาก
เกรซยืดขานิดนึงลูกดีค่ะ เซ็กซี่เร่าร้อนขอเห็นขวดด้วยยี่ห้อเขาอยู่ไหนยี่ห้อเขาอยู่ไหน
ปัญหาของ Grace คือจะเซ็กซี่เยอะเกิน
เซ็กซี่เร่าร้อน
Grace เยอะไปจน ปากจะเจอไปไหนก็ไม่รู้
ใช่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 เซ็กซี่เซ็กซี่
ลดหน่อย
ไม่นะคะคริสว่าของเกรซดี ใช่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 
แต่ว่าพอเราเริ่มจับทางได้ปุ๊บมันโอเค เราเริ่มแบบมีมีสติแล้วแล้ว feel มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มสนุกแล้ว
เร่าร้อนมือสวยๆมือสวยๆมือสวยๆดีค่ะดีค่ะดีค่ะ Yes เกรซยืดคอ
สิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับ
โอเคพอ ลง
บีว่าเกรซโจทย์ไม่ตรงกับเขา ถ้าได้โจทย์ strong น่าจะเข้ากับเขามาก
เออสลิงค่อยๆขึ้นค่ะขึ้นค่ะสลิงขึ้นนะ ขึ้นอีกนิดนึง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 พอค่ะพอค่ะ
ก็ค่อนข้างยากนะ แต่เราก็คิดตามคำที่พี่คริสบอกว่าแบบเออกินแล้วสวยกินแล้วเซ็กซี่ต้องอยู่บนนั้นด้วยอะค่ะ
จูลี่ขวดละลูก
อ้าวฮัลโหลใครเอาขวดไปอ่ะ
อ้าวขวดไม่ได้เอาขึ้นมาเอาใหม่ขอขวดด้วยค่ะขวดเอาขวดน้องไปทำไม
อ๋อ
ลงลงสลิงลง
เกนึกว่าเขาจะเตรียมขวดใหม่ให้จูลี่เกก็เลยแบบมาถึงปุ๊บดื่มไปก่อนเลยค่ะ ต้องการ energy สุด
คือแบบโอ๊ยตายแล้ว โยนขึ้นมาเลยได้ไหม โอเค พอแล้ว ขึ้นเลยค่ะ
เอาขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลย อ่ะถ่าย จูลี่ขาไม่สวยยืดยืดยืด ยืดยืดยืดขายืดขายืดขา
สวยขึ้นเนาะ จูลี่สวยขึ้น
โอเค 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 โอเค
เหลือเวลาอีกห้านาทีนะครับ
ดีค่ะดีค่ะยืดขานิดนึงจูลี่ยืดขานิดนึง อย่าหักข้อเท้าเอียงตัวอีกเอียงตัวอีก สวยเผ็ดร้อน
ถ้าพี่ชนะพี่จะตัด แม่คิดเหมือนกัน
อย่าบอกใคร
ตั้งหลักให้ได้ก่อนนะ เออดีค่ะ สวย
โน้ตครับเป็นยังไงบ้าง ดูร้อนแรงดีครับร้อนแรงครับ
ตอนนี้จูลี่เริ่มมาแล้วหลังจากที่พี่ชาไปดูแบบรู้แล้วว่าไม่ใช่ลูกรักอีกแล้วฉันต้องพัฒนาขึ้น
สวยเซ็กซี่เผ็ดเผ็ด
จูลี่เนี่ยทุกคนบอกคริสว่าเขามีแต่หน้าอย่างเดียวเขาไม่มีพลังเลยแต่เนี่ยคริสว่าเขามีพลังแล้วนะ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
จูลี่ถีบออกมาหนึ่งสองสาม เย้
นี่อีกรอบหนึ่ง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ตอนที่จูลี่ดีดตัวเองออกมาสวยมากเลยนะ แล้วบีบอกเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการให้เด็กทำแต่เด็กมันทำไม่ได้
สิบวิสุดท้ายไปนะ
ใจจะวายค่ะ
ห้า
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง last one หนึ่งสองสาม
สอง หมดเวลา
หมดเวลาลงมา โอ๊ย
ท่าที่ดีดออกมามันดูทะมัดทะแมงมันไม่ใช่โจทย์ที่เป็นเซ็กซี่ร้อนแรง
คำว่าเบียร์เนี่ยมันน่าจะ เซ็กซี่ยั่วยวนโชว์รูปร่างมากกว่านี้
ไม่ด่าคนอื่นไหมแพ้ก็แพ้ไม่เห็นเป็นไรเลย